อย่าทำตัวเป็นเหยื่อ เพราะคุณจะได้แค่ความสงสาร แต่ไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นเลย นี่คือข้อคิดที่อูได้จากการดูดวงส่วนตัว หลายๆครั้งคนที่มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็มาพร้อมกับปัญหา โดยเฉพาะปัญหาเรื่องของความรัก โดนทิ้ง โดนนอกใจ หรือปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ต่างๆนานา หลายๆครั้งคนที่มาก็มาพร้อมกับความเจ็บปวด และรู้สึกว่าตัวเองเป็นเหยื่อ ย้ำ รู้สึกว่าตัวเองเป็นเหยื่อ ตัวเองถูกหลอก ตัวเองแย่อะไรอย่างนี้นะคะ เราคิดแบบไหน เราจะเป็นแบบนั้น ย้ำ เราคิดกับตัวเองแบบไหน เราจะเป็นคนแบบนั้น ความคิดจะสั่งคำพูด และจะสั่งการกระทำ และโชคชะตามันก็จะเป็นแบบนั้นจริงๆ หากณวันนี้เวลานี้ สิ่งที่คุณเจอ คือคนคนหนึ่งที่มันไม่ได้รักคุณแล้ว เขาทิ้งคุณไป ไม่ใช่ว่า เฮ้ย ฉันจะต้องมานั่งด้อยค่าตัวเอง ฉันต้องมารู้สึกแย่ ฉันทุ่มเทให้ขนาดนี้ ทำไมไม่เห็นคุณค่าของความรักของฉันเลย คุณต้องขอบคุณ ที่เขาได้ออกไปจากชีวิต เพราะคนที่ไม่ได้เห็นคุณค่าในตัวคุณมันได้ออกไปแล้ว คุณจะเปิดพื้นที่ให้คนที่เข้ามาใหม่ คนที่เห็นคุณค่าของคุณและต้องการคุณจริงๆ ไม่ใช่หรอคะ หรือคนคนหนึ่งคุณทุ่มเทมากๆ เขาคบกับคุณเพื่อผลประโยชน์ แล้ววันนี้เขาไปแล้ว คุณรู้สึกเฟล เพราะเขาไม่ได้เห็นคุณค่าของสิ่งที่คุณให้ แต่ที่ผ่านมา ความสัมพันธ์นี้ หรือสิ่งที่เราพยายามให้กับเขา มันคือการดันทุลังของเราหรือเปล่า เพื่อให้เขาเห็นค่าของเรา แต่เราไม่เคยเติมเต็มและเห็นคุณค่าของตัวเองเลย ก่อนจะรักใครรักตัวเอง ก่อนจะให้อะไรกับใครอย่าเดือดร้อนตัวเอง หลายๆครั้งเลยนะคะ เราพยายามในการไขว่คว้า ความสัมพันธ์หนึ่ง ยอมทุกอย่างจนยอมทิ้งความเป็นตัวเอง เมื่อเราไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง ใครมันจะไปเห็นคุณค่าเรา แล้วกลับมาที่คำนี้เลยค่ะ อย่ามองว่าตัวเองเป็นเหยื่อ คุณต้องมองหาข้อดีจากสิ่งที่คุณได้เจอให้ได้ แม้สถานการณ์นั้นมันจะย่ำแย่แค่ไหน มันไม่ใช่เรื่องของการมองโลกสวย มองโลกเพ้อเจ้อนะคะ แต่มันคือพลังที่ทำให้คุณสามารถก้าวไปข้างหน้าได้ เพราะถ้าคุณมองว่าตัวเองโชคร้าย คุณก็จะดึงดูดเรื่องร้ายๆเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆ หากคุณมองว่าตัวเองเป็นเหยื่อ คุณก็จะโดนกระทำซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ถ้าคุณมองว่า เรื่องนี้ฉันไม่เห็นจะแย่ตรงไหนเลย คนคนนี้ไม่สามารถทำลายชีวิตฉันได้ ดีนะที่เธอไปจากชีวิตฉัน ฉันจะได้มีชีวิตที่มันดีขึ้น คุณสตรอง คุณไม่ได้รู้สึกแย่จากสิ่งที่มาทำร้ายคุณ เมื่อคุณต้านพลังงานของความโชคร้าย เพราะฉะนั้นชีวิตหลังจากนี้ คุณก็จะพุ่งทะยาน แต่ถ้าคุณบอกว่า โอ้ย ฉันมันชีวิตน่าเศร้า ชีวิตของฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้ จะเจออะไรกับคนแบบนี้ เมื่อคุณพูดแบบนี้ เมื่อคุณคิดแบบนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นคือ คุณก็จะดึงดูดคนประเภทนี้เข้ามาอีกเรื่อยๆ ดังนั้นมันเลยมีคำว่า ทำไมฉันถึงต้องเจอคนแบบนี้เรื่อยๆ ก็เพราะเราคิดแบบนี้ไง ก็เพราะเราเป็นแบบนี้ไง ดังนั้นเมื่อเราเจอเรื่องแย่ๆ อย่าทำตัวเป็นเหยื่อค่ะ คุณสามารถเติบโตจากเรื่องเหล่านั้น เรามองให้เห็นว่านี่คือบทเรียนอะไร แล้วคุณไม่ต้องจมกับมัน โอเค เจ็บ รู้ว่าเจ็บ แต่ไม่ต้องจม เมื่อสิ่งใดมันออกไปจากชีวิตเรา มันคือการเปิดพื้นที่ดีๆ และถ้าสมมุติว่าเราต้องเจอกับสภาวะที่มันแบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออก สภาวะสมมุติเลยนะคะ เราอยู่ในจุดของการที่แบบเป็นคนรักกัน แต่คนรักของเราไปเป็นไปมีมือที่สาม เราจะอยู่ในจุดของการแบบเขาทำร้ายฉัน เขาพยายามทำให้ฉันรู้สึกแย่ เมื่อคุณรู้สึกว่าคุณเป็นเหยื่อ คุณก็จะทำตัวด้วยการแบบบ่นเขาว่าเขาพยายามให้เขาสำนึก แต่คนที่ทำอะไรขนาดนี้ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้ แต่เขาเลือกที่จะกระทำ ดังนั้นเมื่อคุณเลือกในการทำตัวเป็นเหยื่อ คุณก็จะดราม่า เขาก็จะยิ่งเบื่อคุณ ยิ่งไม่โอเคกับคุณ แต่ถ้าคุณไม่ได้ให้คุณค่ากับการกระทำของพวกเขา คุณอยู่ตรงนี้เพราะคุณมีจุดมุ่งหมาย อาจจะต้องการคีปในเรื่องของครอบครัว ดูแลลูกหรืออะไรก็ตาม คุณชัดเจนในเป้าหมายของคุณ คุณชัดเจนในจุดยืนของคุณ คุณชัดเจนในหน้าที่ของคุณ ดังนั้น คุณจะไม่ให้การกระทำชั่วๆของพวกเขามาทำร้ายความรู้สึกของคุณ คุณไม่ได้ให้ค่ากับสิ่งเหล่านั้น เมื่อคุณไม่ได้ให้ค่า เมื่อคุณไม่ได้ทุกข์ร้อน จากการกระทำของพวกเขา สิ่งที่มันเกิดขึ้นหลังจากนั้นก็คือ สิ่งเหล่านั้นมันจะสะท้อนกลับไปที่พวกเขา พวกเขาจะล่มจมกันไปเอง แต่ถ้าเรารับมาเราก็เหมือนแบ่งกรรมมา เราเหมือนเราเห็นขี้หมา เราเราเลือกที่จะเดินไปเหยียบ มันวางไว้อยู่ของมันอะเราเลือกที่จะไปเหยียบ มันเหม็นที่เราไหมคะ มันเหม็นที่เรา แต่ถ้าสมมุติว่าเราก้าวข้ามมันไปซะ ไม่ได้สนใจ ไม่ได้เห็นค่ามันซะ มันก็แค่ขี้หมาก้อนหนึ่ง ถูกไหม เพราะฉะนั้น คุณไม่ใช่เหยื่อ คุณไม่ได้โชคร้าย สิ่งใดที่เข้ามาคุณจง คุณจงมองหาข้อดีของมัน สิ่งใดที่คุณจะต้องทนต้องเจอณเวลานี้ อย่าให้มันมามีอิทธิพลเหนือกว่าหัวใจของคุณ บางครั้งนะคะ เราไปโฟกัสผิดจุด เราไปให้หัวใจกับคนที่ไม่ได้เห็นคุณค่าของเรา แล้วเราก็กลับมานอยเองว่าทำไมเขาไม่เห็นคุณค่าของฉัน เขาไม่ เราไม่ดีตรงไหน โทษตัวเอง เรามองหาข้อเสียในตัวเองได้นะคะ แต่เราไม่จำเป็นต้องโทษตัวเอง เพราะถ้าเมื่อไหร่เราพูดกับตัวเองว่าฉันไม่ดี เราก็จะจมกับความรู้สึกไม่ดีคำพูดของใครไม่มีอิทธิพลกับเรา เท่ากับคำพูดที่เราพูดกับตัวเอง อย่าให้คำพูดของใครมามีอิทธิพลเหนือเรา ตัวคุณคือคนที่เลือกโชคชะตา ดังนั้น คุณไม่ใช่เหยื่อ คุณคือผู้เลือกในทุกอย่าง และคุณสามารถจัดการทุกอย่างในชีวิตของคุณได้ บอกตัวเองแบบนี้ แล้วคุณจะสามารถเป็นได้อย่างที่คำพูดของคุณพูดจริงๆค่ะ ก็ขอให้ทุกคนที่กำลังเจอเรื่องราวร้ายๆอยู่ ฮึดขึ้นมา อย่ามองว่าตัวเองแย่ ต่อให้สถานการณ์นั้นมันจะแย่แค่ไหน คุณต้องดึงพลังงานกลับมาที่ตัวเอง และก้าวข้ามมัน อูเชื่อว่าคุณทำได้ค่ะ